ไม่หนูนั่งได้
มีใครจำเราได้บ้าง
จำได้ค่
จำได้
จำได้พี่อ้อนจำ
จริงเห
ะ
ได้จำได้จากเพลงด้วย
รอ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะตอน
อะไรด้วย
ไม่จำ
ลองนี่จำได้ร้อง
จำร้องจำได้
หน้าได้จำหนังได้
ไม่ร้อง
แต่ร้อง
จำไม่ได้จำเพลงจำ
จำ
จำได้ต้องร้อง
เรื่องได้
ไปเนาะไปเนาะไปเนาะ
อ่ะ อ่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงช่างภาพไม่ทันค่ะ
อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
อ่ะพี่แดนหนึ่งท่อนก่อนระหว่างรอ
ตื่นเต้นไม่ได้เจอแบบนี้มานานแล้ว
นานมากใช่ไหม
ขอบคุณมาก
ปิด
อะไรเกิดอยู่พี่อ้อนเกิดอยู่ไปเนาะ
ของพี่ใหม่ โอเคเนาะ
อ่ะพี่อ้อนคือกลับมารับ
ค่ะ
comeback ค่ะ
งานอะไรในวงการแล้วนะตอนนี้
ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าเปิดตัว comeback อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ เป็นเพราะว่าอยากกลับมาเพราะว่า พี่ๆเขาอยากให้เราเข้ามาช่วย อยากให้เราเข้ามาเล่นเข้ามาอะไร แล้วก็ เรื่องด้วยความที่เรื่องนี้ก็มีพี่ต้อด้วย เพราะว่าก่อนที่พี่อ้อนจะ เรียกได้ว่าหยุดในวงการไปเนี่ยค่ะ ก็ถ้าอายุลูกก็ประมาณ5ขวบเนาะก่อนหน้านั้นก็น่าจะมีมากกว่า5ปี รวมๆแล้วน่าจะเกือบ20เลยอะ ประมาณ15ได้อะค่ะ แต่ว่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นช่อง7แล้วดันเป็นพี่ต้อมารุจบด้วยพี่ต้อ จบด้วยพี่ต้อแล้วเรื่องล่าสุดที่จะจบไปในช่อง7รู้สึกว่าเล่นกับคุณนุ่นวรนุชอะค่ะ เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่พี่ต้อก็ขอว่าให้มาเล่นหน่อยเพราะจริงๆแล้วก็กะว่าจะไม่ได้รับแล้วอะนะคะได้แต่แบบร้องเพลงอย่างเดียว พอพี่ต้อแบบว่าเอ้ยเรื่องนี้ชื่อเกวลินอยากให้กลับมาเล่น เรื่องนั้นก็เลยกลายเป็นช่อง7เรื่องสุดท้าย หลังจากนั้นก็มากกว่า10ปีอะค่ะจนกลับมาเจอพี่ต้อพี่ต้อบอกว่าเธอให้สัญญาฉันไว้ว่าเธอจะต้องกลับมาอีกทีนึงฉันอยากให้เธอกลับมาเรื่องนี้ได้ไหมก็เลยกลับว่า กลับมาช่วยพี่ต้อแล้วก็กลับมาอยู่ในครอบครัว ในวงการบันเทิงมากกว่าไม่ได้แบบว่าคิดจะ comeback อะไร
แล้วที่ผ่านมาหายไปไหนมาครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออไปทำอะไรมาบ้างครับ
เป็นนักธุรกิจค่ะ แล้วก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างทำแบรนด์ของตัวเองด้วย แล้วก็หลักหลักหนักๆเลยคือเลี้ยงลูก เพราะว่าเลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงเองแล้วก็เป็นแม่บ้านเองทำทุกอย่างณวันนี้ก็ทำทั้งงานส่วนตัวเป็นนักธุรกิจด้วยนะแล้วก็รับเทรนเนอร์สุขภาพอาหารเสริมหลายที่เหมือนกัน รวมไปถึงก็ยังเลี้ยงลูกด้วยทำเป็นแม่บ้านด้วยคือทำทุกอย่างค่ะ ก็จะเจียดเวลามารับละคร ก็มีเรื่องนี้แล้วก็ แอบเทใจไปให้ช่อง7นิดนึง หลงกลิ่นจันทร์ค่ะ ก็ไปรับเชิญมาด้วย
อันนี้มันจะรับเอ็นหน้าพี่อ้อนแบบมากขึ้นไหมหลังจากนี้หรือว่าเราก็ยังแบบแบ่งเวลาไป
อยู่
ดูน้องอยู่
ที่ว่าทุกคนอยากจะเห็นพี่อ้อนมากขึ้นด้วยหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆก่อนหน้านี้ถามมาตลอดนะคะว่าแบบไม่กลับมาเหรออะไรเงี้ยคิดถึงละครคิดถึงงานเพลงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนหนึ่งบอกเลยว่ามาจากแรงตรงเนี้ยถามกันมาตลอดเราก็เลยมีความรู้สึกว่า คิดถึงเราจริงๆเหรออะไรเงี้ยคิดถึงเราจริงๆเหรอยังไม่ลืมเราเหรออะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าเราเริ่มแก่แล้วเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะเราก็แบบว่าอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะไหวไหมเราเริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็แอบมีตรงนี้นิดนึง
กลับมาครั้งนี้ต้องปรับตัวมากขึ้นไหมครับเพราะว่า
ด้วยค่ะ อะไรนะคะ
กลับมาครั้งนี้ต้องปรับตัวแบบอะไรมากขึ้นไหมเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปเยอะมากครับ
อ้อนจะเลือกพยายามที่จะไม่ปรับ เลือกพยายามที่ไม่ปรับอะไรเยอะโดยการเลือกรับงาน โดยเฉพาะบทที่รับ ก็จะตั้งใจกับตัวเองเลยว่าจะไม่รับอะไรที่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า เครียดเจออ้อนเกวลินต้องร้องไห้ต้องดราม่าชีวิตรันทดหดหู่หดสูคือแบบว่า ก็ตั้งใจกับตัวเองก็เลยกลายเป็นว่าบทที่ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการที่ได้ไปรับเชิญเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากที่สุดแล้วอ้อนอยากก็จะแบบโอเคก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ปรับอะไรแต่ก็จะมีแบบ ตื่นเต้นอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ก็จะมีตื่นเต้นนิดนึงก็ยังไม่ชินนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วในเรื่องของฝีมือการแสดงเราต้องปัดฝุ่นเคาะสนิมใหม่เลยไหมครับพี่
เขาสนิมอะไรเยอะ
ที่ไปเข้าช่อง7มารอบนึง ก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป๊ะปังอยู่นะ <laughs> เราก็ยังเอ้ย ก็เทคเดียวนะ ก็เทคเดียวนะก็แบบก็ยังคงความฝีมือไว้อยู่ก็เทคเดียวนะก็ไม่ได้แบบว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆลึกๆลึกๆที่ไม่ได้อยากรับอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะยากเราต้องปรับอะค่ะก็ไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเสียเวลาหรือว่าต้องมารอเราปัดฝุ่นนะคะก็เลยแบบ พยายามจะตั้งใจพยายามจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับบทที่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ก็ไม่ได้ ก็สามารถทำได้
แสดงว่าติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะเรา มีให้เลือก
จริงๆก่อนหน้านี้คือติดต่อมาเยอะก่อนอ้อนจะท้องอีกค่ะ ก่อนจะท้องเนี่ยก็คือ คือตอนนั้นก็รู้สึกว่ามีบทที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรมีแบบ อาละวาดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะค่ะแต่กลายเป็นว่าพอเราตั้งแต่ท้องตรงนั้นบวกกับงานของอ้อนนี่ก็คือแบบว่าค่อนข้างเฟดแล้วไม่รับอะไรเลยจนแบบหลายๆช่องหลายๆนักข่าวพี่ๆบางคนก็ทราบค่ะว่าอ้อนแบบว่าเฟดไปแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างจะ success เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ้อนคงไม่มารับงานหรือคงไม่ต้องมาทำงานอะไรอีกแล้วเราสบายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาคุยกันต่อไปเขาก็เลยเข้าใจว่าอ้อนเกวลินคงไม่กลับมาแล้วจริงๆ
กลับมาครั้งนี้คาดหวังไหมครับว่าแบบมันจะเปรี้ยงเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เลยค่ะอย่างที่บอกว่าอ้อนไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องกลับมา comeback ค่ะคือกลับมาเพราะเป็น hobby มากกว่าคือกลับกลายเป็นว่ากลับมาเพราะ passion กลับมาเพราะความรักกลับมาเพราะพี่น้องแต่ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะต้องกลับมาอยู่ตรงนี้ตลอด forever ไม่ใช่อ้อนมีงานที่จะต้องทำเยอะค่ะ
ตอนนี้พี่อ้น
ขอบคุณครับ
ขายของออนไลน์ด้วยไลฟ์สดขายของแบรนด์เนม
อันนั้นคืออีกอย่างหนึ่งที่ทำเราชอบ แล้วก็มีลูกค้าเขารอเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เขาแบบว่าได้รับของแล้วนะสวยถูกใจมากน้ำหอมที่ใช้ที่แบบฉีดให้ก็หอมอะไรอย่างเงี้ย เราสนุกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มัน เหนื่อยแค่ไหนแต่พอคิดที่จะไลฟ์พอคิดที่จะได้เจอกับทุกคนมันรู้สึกมันหายเหนื่อยอ้อนว่ามันสนุก อันนั้นก็ไม่ได้มองว่าเป็นงานนะอันนั้นมองว่ามันเป็นชีวิตไปแล้วอะที่จะต้องทำ
แต่ก็ว่าขายดีเหมือนกันค่อนข้างที่จะแบบว่าได้วันละหลายหลายหลายสิบชิ้นเหมือนกัน
<laughs> คือแพ็คทีนึงก็80-90 ชิ้นนะคะ
เอ่อทีนี้ของพี่อ้อนนี่มีดราม่าเรื่องภาษีเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาถามไถ่บ้างไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าทำถูกต้อง ทำถูกต้องแล้วก็อ้อนจดทุกอย่างได้อย่างถูกต้องเนี่ยคือก่อนที่จะมาทำตรงจุดนี้ก่อน
อืม
ค่ะ
แต่ก็ศึกษามาไว้แล้วก่อนแล้วเหมือนกัน
ใช่น่าจะกลายเป็นคนในวงการรุ่นแรกๆหรือแม้กระทั่งอ้อนไม่แน่ใจอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆหรือคนแรกๆด้วยซ้ำที่อ้อนมาทำตลาดออนไลน์ ซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆด้วยซ้ำหลังจากนั้นเราก็จะเห็นหลายๆคนเริ่มไลฟ์ present แบรนด์ตัวเองเริ่มจะขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มสร้างเรตติ้งอะไรแบบนี้แต่อ้อนว่าอ้อนน่าจะทำตั้งแต่แรกแต่ว่าอ้อนไม่ได้ทำบนวิกฤตอ้อนทำบน vision
อ่า